เอาค้างโอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ มาอยู่กับผมนะครับใน Rayman Demo นะฮะ ผมเล่นภาคตัวอย่างมันไม่มีเงินจะซื้อนะฮะ แล้วเป็นเกมที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่ตั้งแต่ผมได้ดูของพี่เอกแล้วอะฮะ น่าจะสนุกนะฮะ ผมก็เลย Peace Battle อ่า โอเคครับ มือนี่สั่นหมดแล้วนะเนี่ย เอาละ มาเลยมาเลย Rayman นี่เป็นภาคไหนวะเนี่ย Legend Demo ภาค Legend นะฮะ ภาคอะไรอ่ะ ไม่เคยเล่นนะเนี่ยภาคเนี้ย ว่าโหลดมาผิดภาควะ เอ่อ ระบบทางเดินหายใจวันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เล่นตัวไหนเนี่ย กูยังไม่รู้ กูไม่ได้ศึกษา โอ้ณป่าแห่งหนึ่ง มี มี มีเจ้ายักษ์นะฮะ มาบุกเมือง หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย กูโหลดมาผิดภาค ไม่เป็นไรฮะ แล้ว Rayman นะจะทำไง Rayman อะ อือหือกราฟิกโคตรสวยอะ หืม Rayman Rayman ทำอะไรอยู่ครับณบ้านยักษ์แม่มดวิชี่บุกเมืองนะ Rayman อยู่ไหน Rayman โอ้โห โดนระยำกันหมดเลยณป่าร้อยเอเคอร์ ว้าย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  ไหนวะ อุ้ยแหลกครับ แหลกอะครับ อืม อืมมึงจะพากูไปไหนเนี่ย เฮ้ย มีไข่ด้วยเว้ย Rayman ยังไม่ตาย สุดยอด Hello Rayman Rayman two W up อ้า Hey Rayman เออ What the fuck <laughs> เอ๊ะ กด W อ่ะ เอ๊ะว่าไง เฮ้ยพวกนาย มีพวกแม่มดทวิชี่เนี่ยกำลังมาระยำที่ป่าเนอะแล้วก็มันได้สร้าง ไอ ปราสาทขึ้นมานะ Rayman ตื่นเถอะเร็วไปช่วยมันเฮ้ยเยอะไป ด้วยพลังแห่งมิตรภาพ อืม โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ่ะวิ่งกัน โอ้ย เอ อึ๊บ กด S เพื่อต่อย โอ้ slow motion นะ เออละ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 กด space bar เพื่อจำ อึ๊บ space bar เพื่อจำ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว จะไปไหนอ่ะ รอด้วยจี รอข้าพเจ้าด้วย อย่าเพิ่งไป เรแมนกำลังจะสู้ ไม่เป็นไรช่างหัว เออเลเล จำ กูจะเล่นตัว เฮ้ย แล้วกด S จ้าโอ้ยโอ้ย เป็นไงท่าสวย โอเค โอ้ทำไมมันแหลกจังวุ้ย เรแมนนะ ไป เออป่าร้อยเอเคอร์ เนาะป่าร้อยเอเคอร์แห่งหนึ่ง เออแหลกจริงวุ้ยกด S arrow down down กด S ตูมอื้อเตะแม่งเลย เนอะ กด arrow down โอ้ แม่มดทวิชชี่ ทำไงอะ ตอนเนี้ย ฮึบ โอ้โหเลแมนท่าสวยอะ เออ ไปครับ เลแมนเลแมนเลแมน ค่อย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 ๆเลแมน เฮ้ยเข้าไปแล้วเหรอ อืมอย่างช้าอย่างแหลกเลยเนี่ย โอ้ เฮ้ยย่อ ฉันมาที่ไหนเนี่ย วิ่งเลยย่อ เอ้ยอึ๊บเอ๊ะ ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย อึ๊บลงไปแล้วโอ้อ้าวโอ้โหตายเฮ้ย แล้วกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเรแมนพอดีว่าคอมแหลกนะคอมกากไปนิดนึงไม่ใช่นิดนึงแล้วล่ะดูดูเดินดูเดิน ที่มันต้อง <laughs> เร็วกว่าพี่เอก โอ้โหสงสัยเป็นเพราะสเปคคอมผมแน่เลยนะแล้วท่านทำอะไรอ่ะ ให้เตะอ่ะ เตะ จงเจริญ ไหนอ่ะ ปึ๊บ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 เฮ้ยกลับมาสวยสิที่รัก รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ว้าว รักจะคอยอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้เข้าใจไหม เอ้ยดิเคทจ๋อ เอ้ย เรแมน เฮ้ยเพื่อนไปไหนสวิชชี่ตวิชชี่อ๋อ เอโอเฮซอมบี้ยาเย่ เฮ้ย เลมอน เลมอนเป็นไรเลมอน เฮ้ยวัดดีปักทวิชี่ ไป จู ให้หัวใจอุ้ย เฮ้ยตัวนี้เกย์เหรอไม่ใช่นี่หว่า ไปเถอะ เลแมนแหลกมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปเล่นคลิปแล้วกันนะ ตุ้ม ว้าว <gasps> ตัวเหี้ย อะ โอ้โอ้ทำไงอะเรแมนเรแมนทำไงครับ อ่ะเฮ้ยอ้าวทำไมอะ บี อ่ะเชิญเหรอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ตู ดับเบิล ดับเบิล ตบเลยตบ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  ตบไว้ตบไว้ตบไว้อ๋อต้องตบมันตลอดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยกระโดด ตบตบโอเค ตบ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  อย่าออกมา เอ้ยคิกรู้ น่าจะพ้นแล้วนะเออ ปึ๊บไปไปต่อ เฮ้ยมันเห็ดสีชมพูใช่ไหม อ้า เฮ้ยอย่า กดเลยกด attack attack power ทรี ดี กด attack power จักรจี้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 ไปเลยไปเลยแมนไปไปเลยแมนนี่หรือเปล่า น่าจะใช่นะ เออกูโง่อยู่นานนะเนี่ยอ๋อ อือหือน่านี่ ชัดเจนเลย ไป ปริง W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  ว้า ตุ้มตุ้มตุ้ม มาแล้วไป อือหือ แล้วก็พูดว่าอย่าในกัน แล้วก็ผ่านยักษ์ไปอ่ะ ผม เมื่อกี้เอ่อเฟลอยู่นานนะ To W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  กระโดดข้ามไปเลย ใช่ปะ วิ่งแบบ S S to H เหรอ ปึ๊บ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  อ๋อ ให้ H แล้วก็ข้ามไปฮะ บัง วิ่งเลยเลแมนยอ เอ้ย โอเค ตรงนี้น่าจะกด W ปึ๊บ เจ๋ง บอกว่าคงไม่หล่นใส่กูนะ เออ ดีมาก โอ้ ไม่น่ากด ขึ้นข้างบนเลยเนี่ย เออ arrive วิ่งไปเรแมนวิ่งไป อ่ะ to make W ปัง ไปไหนเดี๋ยวขอเก็บแป๊บนึง อืม เดี๋ยวกด W แล้ว ทำไมอ่ะ กด W ดิ ฮึบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไงเอ่ย เฮ้ยทำไงวะ กลับเถอะกลับกลับ W อือหือ ทำไงเนี่ยกูหลอนเป็นเหมือนกันนะเว้ย หลอนเป็นนะ เขาหลอนเป็นนะ มาสิ เอ้ย ลุงเอ้ยลุง อืม ลุงหนอ ลุง ลุงเอ้ยลุงหงอคงเอ้ย ลุงหงอคง ไปครับไป แล้วก็กระโดดจ้ำอีกทีนึงอย่าไรแม่ เฮ้ยอย่าเพิ่งนะเว้ย ละเอียดอ่อนนะต้องละเอียดอ่อนงานนี้มันต้องละเอียดอ่อน โอเค ตัดเลย อ้าวชื่อเบอร์ไอ้เหี้ย อีดอกเอ้ย ตัดเออ ไป บ้าเอ้ย นี่ถ้ากูรู้กูแคทไลแมนแล้วก็ตุกนี่กูไปเล่นทีฟอสเตดดีกว่านะ ฮึบเอ้ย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 ไป อย่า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  attack power ตู โอเคนะฮะแล้วก็กด W เลยฮะ กด W ด้วยฮะมันทับลงมาไหม เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วไหมล่ะดู W เอา เอาอีกแล้วอ่ะ ด่านนี้อีกแล้วอ่ะเอ้ยจับถึงแน่นอนนะ อืม ไปไปยกมานะไป อือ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 ตุ่ม ไปชอดอ่ะ เฮ้ยไม่นะ ไม่นะไม่เอาโอ้ย ต้องเริ่มใหม่ไปอย่างนี้โอเคเข้าใจแล้ว อืมอืมขึ้นมาโอเค วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย มา มาเลยจ้ะแม่มดทวิช ชี โอ้ย โอเค อืม ผมเก่งนะเป็นไงล่ะ part เดียวไม่จบแน่เลยเนี่ยอันเนี้ย อึ๊บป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 ึ๊บ กิ้วกิ้วกิ้ว กิ้วกลับก่อน ตริง ตุบ แล้วถ้าลงไปเนี่ยเมื่อยแล้วนะกูเข็ดแล้วนะเนี่ย โอเค ฮึบ ไปดิไปโบร รีสเปซบาร์ทูจัม อ๋อ ประสบการณ์แบบนี้ผมเคยผ่านมาแล้วฮะจัม จัมทางนี้ต้องจัมทางนี้ please jump triple jump <coughs> โอเคฮะ เคลียร์แล้วมามา มับ ว้าว make it ball ไม่หนุกนะภาคเนี้ยผมว่า เอ๊ะแต่ว่าพอเล่นไปแล้วไม่หนุกเลยอะ อืมตัดเชง แล้วพอกูลงไป ปึ๊บลงมาดิ คืออี ไอ้ยาเอาอีกแล้วอะ โอเค เฮ้ยเพื่อนเป็นไงบ้าง เพื่อนฉันจะช่วยนายเองนะโอ้ มึงรอไหมเออกล้ารอ ต่อไปฮะ เหลือตัวอะไรโอเค โอลิเวีย yeah ผมจะช่วยให้ครบทุกคนเลย สเตฟานี ตอนนี้ทางช่องการ์ตูนคลับนะฮะเปิดรายการ เอ่อ Lego Friend นะฮะนะมันเป็นรายการที่ about a bit มากเลยนะฮะ ทำสวยด้วยนะฮะทำสวยด้วยมือคุณน่ะเคยเห็นไหมโอ้โหเกือบไปเออเป็นเพราะมึงนี่สัตว์เอ้ย สาวน้อยน่ารัก ตกใจนะ ตกใจนะเขาตกใจเป็นเหมือนกันเลย เอ้ยดับเบิลไป ตุบ เฮ้ย อือ ตุ่ม